แหมวันนี้ละครพันหน้าของเรานะครับเรื่องไอ้หนุ่มซินตึงครับ โอ้พี่ เนี่ยมาลักษณะนี้เนี่ยแสดงว่าต้องเป็นคนยอดฝีมือว่าอย่างนั้น
ไอ้น้องนี่สายตาแหลมคมมาก
ครับ
เหมาะมากที่จะท่องยุทธจักร
พี่ครับ เนี่ยมีน้ำอยู่ถุงหนึ่งเนี่ยผมมาตั้งนานแล้วครับพี่ไม่มีน้ำกินเลยครับเนี่ยจะหาซื้อร้านก็ปิดหมดเลยเนี่ย
อ้าว
หิวน้ำจังเลยครับ
น้ำเนี่ยพี่ไว้ให้กับอาฟาง คนรักของพี่แต่ถ้าไอ้น้องอยากจะกินน้ำ
แต่มันหิว
ถุงนี้แล้วก็
ครับพี่
ถ้ามีวิชาแล้วก็
ครับ
แย่งพี่เลย
ถ้าแย่งได้ผมก็ได้กินน้ำใช่ไหมครับพี่
ได้กินน้ำด้วยและข้าจะยกย่องเจ้าเป็นอาจารย์ของข้า ให้ตั้งหลักก่อน
อ้าวว่าพี่ไม่บอก
เป็นไงน้องไวไหม
มือพี่ไวจริงๆเลยครับพี่
แย่งน้ำพี่ได้ พี่บอกแล้ววิทยายุทธตัวเองอะยังไม่ถึงขั้น
โอ้พี่วิทยายุทธพี่ล้ำเลิศมากเลยนะครับเมื่อกี้ช่วงที่พี่อย่างนี้อย่างนี้นะครับโอ้โหแสดงว่าพี่ต้องศึกษามาหนักเสียกับด้านนี้
ถ้ารู้จักชื่อพี่แล้วไอ้น้องจะร้องอ๋อ
พี่จะเดินไปไหนครับเนี่ย
อ้าว จะยืนนิ่งทำไมก็ไม่ใช่แมลงหวีนี่
พี่ชื่ออะไรครับ
บูส บูส
พี่เป็นบุตรีแน่เหรอครับ ดีแล้วเนี่ยผมก็อยากได้อาจารย์สอน แหกกังฟูแบบนี้มานานแล้วมวยจีนใช่ไหม
ใช่ เราทำเสียงนะ ท่าทาง
ครับท่าทาง เราต้องใช้เสียงด้วยเหรอครับ
ถูกต้องเป็นการขู่ พอเจอ ถูกต้อง กลับแล้ว พอเจอศัตรูแล้ว ใช่พอเจอศัตรู ถ้าคิดจะฝึกวิชานี้แล้วก็
ครับ
ร่างกายต้องได้
เหรอ
กล้ามต้องบึก
โอ้ พี่ครับ
ไอ้นี่พาบุตรีไปสตูลอีกแล้ว
ผมว่าพี่ห่อผ้าไปดีกว่าครับ
เอ้ยใส่เสื้อ จะห่อผ้าบ้าอะไรล่ะ ทุกวันเนี้ยพี่ไปเที่ยวไหนนะมีแต่เรื่องแต่ราว
ไอ้ตอนนั่งไม่ต้องเลยครับพี่
ไม่ต้อง แต่ทุกวันเนี้ยพี่ใจเย็นลงเยอะไอ้น้อง
ครับ
เพราะแม่พี่ ให้สิ่งนี้มา ยก
พี่ครับพี่
ครับ ยกไอ้น้อง
นี่มันสบู่นกแก้วนี่พี่ พี่ใจร้อนเหรอ
ใจร้อน
เอ้าพี่ฝึกยายุทธแล้วพี่ก็น่าจะเป็นคนใจเย็นนะ
แต่พอได้หยกมาอยู่กับลูกกับตัวแล้วพี่ใจเย็นลงเยอะ
เหรอ
ไม่เสียเงินไม่เสียทองด้วย
ผมว่าถ้าพี่โมโหพี่ใจร้อนพี่ก็อาบน้ำสิจะไปยากอะไรเหรอ
ไม่อยู่ไอ้น้องไม่อยู่หรอกตั้งแต่คล้องหยกมาพี่ใจเย็นแล้วจะป่านนี้ไปอาฟงอาฟังไม่มาทีนึง
อาฟางใช่ไหม
อาฟางแฟนนัดตรงนี้
โอ้
ได้กลิ่นหมาเน่าที่ไหนว่านั่งแถวๆนี้วะ เหม็นเหลือเกินเว้ยเฮ้ย
โชคดีเนี่ยเรายืนอยู่ โอ้ยเดี๋ยวมีเรื่องแน่เว้ยอย่างนี้เว้ย
มองหน้าทำไมวะไอ้น้อง มีปัญหาอะไรอ่ะ ฮะ
ที่กลัวพี่
นะ
อ๋อพี่โอ้ เลยโอ้
อย่ามีปัญหา
เฮ้ย นี่เฮ้ยไม่สู้อะไรเลยเหรอฮะ
อย่ามีปัญหา คิดอะไรในใจ ฮะ
เดี๋ยวมีเรื่องเดี๋ยว
อย่า
เอาแล้วเอาแล้ว
ใครเอาอะไรของมึงไป
มึงบอกให้กูเอาเลยไหม พี่ อะไรแล้วโดนถีบครั้งเดียวเองกลัวแล้วอ่ะ
เอามาไม่รู้จักมัน
เดี๋ยวนี่แล้วรอยที่หน้านี่ไม่ได้ไปตีอะไรเข้ามาเหรอ
เล่นกับแมว
มองหน้าทำไมมึงมองหน้ากูทำไม
เอาแล้ว ลุยเอา
อยากลองของ
เอา แต่ว่าแม่อาจารย์ไงอะ เอาเดี๋ยวบอกว่าเอามันกลัวไงอะ
เอาบ้าเลยเรา
เอามันเตะเนี่ยน่ะ โอ้
ตอบมาดิ
เจ็บไหม
มึงทำอะไรอ่ะมึงทำอะไร
เปล่าครับคือ
แม่มาให้สบู่มาไว้อาบน้ำ บอกว่าให้เอาถูตัวไงโถ่เอ้ยตอนแรกเราก็นึกว่าเก่งเอา โถ่
กูเห็นมึงเดินแถวนี้แล้วก็
ครับ
บอกมัน
แค่นี้ก็จะตายแล้วครับ
ก็
โอ้ กระจอกจริงอะไรอ่ะไหนอ่ะ เอานี่โอ้โธ่
มาสิเว้ย
เฮ้ยกูได้ยินเสียงมึงอีกด้วยตีสี่ตีห้าจะหลับจะนอนไม่ได้นอนแล้วบอกเอ้าอะไรมึงอะ ไปไป
ไหนว่าเจ๋งไงไหนว่าเจ๋งไงฮะ
ทำไมเนี่ยมึงอยากเห็นเลือดกูมากหรือไง
อะไรก็เป็นจิโกมาเราพระเอกไม่ใช่เหรอ
อ้าวพระเอก
เปบุญเลยก็ออกมาแล้ว
มานัดแฟนมาหาเรื่อง
ไม่เรื่องเลย
เอาฟัง เอาฟัง
เดี๋ยว นี่ ที่ว่าเอาน้ำมาให้เหรอ
ครับ
โอ้โห
เอาฟังเดี๋ยวพี่มานะ เดี๋ยวเท่าแก่เรียก
อ้าว
มีเวลาน้อย
เฮ้ย
ฮะ
ก็นัดเจอเขาไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเท่าแก่ตามหา
เอ้า
ส่งน้ำแข็งอยู่
เดี๋ยว ตกลงเป็นพระเอกหรืออะไรเนี่ย
อ๋อพระเอก
เอาส่งน้ำแข็งด้วย
อ้าวพระเอกมันก็จะมาจากที่ต่ำก่อนไงแต่ท้ายเรื่องเนี่ยจะล่วงเลย จนก่อน
ถึงว่าไม่มีใครสู้จิโกมาไม่เห็นกล้าสู้เขาเลย
เดี๋ยวพี่มานะจ๊ะ รู้ป่ะเดี๋ยวตอนค่ำนี้เจอกันนะ อยู่เนี่ยฟัง
เสี่ยวเมง
ค่ำๆพี่จะมานะจ๊ะเดี๋ยวไปส่งแขนก่อน
ฮะ
อะไร
เหมือนมีใครเคาะอะไร มีคนมาแน่ๆเลย
เสียงคนเดินเสียงคนเดิน
ต้องแอบก่อน
แอบก่อนเหรอ
แอบก่อน อย่าไปบอกใครนะอย่าไปบอกใครนะ
อาเต้ ครับพี่
จะมีอะไรจะเถียงฉันไหม แกทำงานพลาดใช่ไหม ฉันอยากถามแกคำเดียว ส่งของคราวที่แล้วทำไมถึงพลาด
ฉันว่าเรื่องนี้นะ มันต้องมีเกลือเป็นหนอนพี่
ฮะนี่แกกำลังจะบอกว่าพวกเรามีคนคนหนึ่งที่มันเป็นหนอนบ่อนไส้อย่างนั้นเหรอ
ถูกต้องแล้วพี่
แกคิดว่ามันเป็นใคร
ฉันไม่คิดว่าเป็นใครหรอก ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่ฉัน
มันใกล้ตัวเกินไปหรือเปล่า
มันใกล้ตัวเรานี่แหละ
กูถามว่ามึงมาได้นั่งดูในใกล้ตัวเกินไปหรือเปล่า
ผมเป็นคนสนใจไง เอามีเกลือเป็นหนอนใช่ไหม
ใช่
อ่ะอย่างนั้นผมหลบ
ไม่มีใครหรอกพี่ ฉันว่ามันนั่นแหละ
อาตี้
ครับพี่
ไม่กล้าตัวมันหน้าตาเขาดู
ยกมือ ฟุน อัปปะตะพาระเฮตะปะตะโพนะตะตะโฮ ออกมาดู พวกอะไรมาออกมา ฉันต้องใช้กำลังด้วย
เฮ้ยฉันไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
ออกมา
ไม่รู้เรื่องเลยจริงๆ
ดีไง
ใครแอบมาใส่ไว้
วิทยุติดตามตัว
ฆ่ามัน
ก็ไม่บอกมึง ไม่ใช่เหรอ ฮะ ชีวิตมึงตายซะก็ดีละ กินอะไรก็ให้เพื่อนออกตลอด เคยจ่ายให้เขาบ้างไหม บอก ยังไง ไป เฮ้ยไปทำงี้พี่รุธเดี๋ยวมันก็จับได้หรอกว่าเธอเอาหลบซ่อน
แม่นาง
แม่นี่อีนี่นี่โง่
ออกมาดิ
ถึงว่าหน้ามันถึงแดงขนาดนี้
จับแม่นางมาดิไป เธอเห็นความลับของพวกฉัน
เอาไงดีพี่
เหมือนกับลูกน้องของเรา
อย่านะอย่า
ความลับ
อะไรอะไรช่วยฉันด้วย
ใคร
โอ้โห ลูกพี่ต้องมาอย่างนี้โอ้ยเก่งอย่างนี้ถือว่าเก่งเดี๋ยวออกมาอย่างนี้เดี๋ยวลุย สบาย
ปล่อยผู้หญิงซะ
ปล่อยใครนะ
ปล่อยผู้หญิงซะ
พูดมาก เลียเยอะ
ไอเราก็ลืมดูทิศทางมันเลยมันไปอย่างนี้ซะแล้วอ่ะ
เนี่ยโดนแก้วเมื่อกี้ยังไม่เข็ดหลาบอีกเหรอวะมึงอะ
เอาไปว่าปล่อยผู้หญิงนี่คนนี้ไปซะ ถ้าแล้วเราจะไม่มีเรื่องมีราวต่อกัน
ทำไมข้าต้องเชื่อเองด้วยฮะ
ลุยเลยบุรี
เฮ้ย รำคาญมึงแต่หัวม้วนแล้วเนี่ย เตรียมตัวได้
เอาสิ
เราเป็นพระเอกเราเป็นพระเอกเราก็ว้าวว้าวไปสิ
เมื่อกี้มึงเห็นไหม ถามว่าเมื่อกี้เห็นไหม
เห็นก็เราไปหยอกมันไงอ้าวอ้าวอย่างนี้
เราหยอกอะแต่มันไม่หยอกอะ หลักหลักหลัก
เอาสินี่เดี๋ยวทำให้ดูนี่พอมันย่ออย่างนี้ใช่ไหมปั๊บเราขึ้นนี่ปั๊บแล้วเตะหน้าปั๊บเลย อ้า โอ้ เรียกแรงไงเรียกแรงไง
เรียบร้อย เรียบร้อยตายแล้วตาย
เอาละ คราวนี้ถึงข่าวแกบ้างล่ะ
แกทำคนของฉันตาย แกมีไม้เด็ดอะไรงัดออกมาเลยดีกว่า
ถ้าอย่างนั้นฉันไม่เกรงใจแล้วล่ะเฮ้ย
เดี๋ยว
นี่มันตายแล้วลากขาไปตรงนู้นสิ
อะไรนะ ตรงนู้นเหรอกูไปได้
แกฆ่าดีแกยังอยู่เลย
แกรู้ไหมว่าฉันไม่อมตะขนาดไหนที่ฉันไม่ตายเพราะอะไรแกรู้ไหม
เพราะอะไร
เพราะว่าฉันกินไข่เต่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กินไข่เต่า เอาพวกพี่ไม่บอกพวกฉันนะฉันจะได้ไม่ตาย
เฮ้ยมึงตายกันไปแล้วนะเนี่ย ไข่เต่าแล้วมันเป็นอมตะ
จริงอ่ะ
ชีวิตจะแข็งแรง
เรื่องเล่นมาอย่างดีเลยมาเสียตรงนี้ล่ะ มากินไข่ตรงไข่เต่าบ้าบออะไรยิงไม่เข้างี้มีเหรอ
จริงๆกินไข่เต่าแล้วมันทำให้ร่างกายแข็งแรงไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อใช่ไหม เดี๋ยวฉันไปตามคนที่รู้เรื่องไข่เต่ามาไหม
เอามาเลยมาเลย
ไม่ได้ยังไง
ไม่ได้ยังไงเป็นไม่ได้ไง
แล้วบุตรีอ่ะ
ฮะ